อีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นความคืบหน้านะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีรายงานคุณผู้ชมผ่านไปแล้วนะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มีการคุมตัวนะคะมา ทำแผนทีนี้เรื่องนี้เนี่ยก็คือเรื่องของพลทหารนะคะที่ก่อเหตุฆ่าแฟนสาวของตัวเองซึ่งเป็นอดีตแม่บ้านนะคะที่รัฐสภาต้องบอกเลยค่ะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดเมื่อช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็ต้องบอกว่าเขาใจทำด้วยอะไรนะ ฟังจากคำรับสารภาพเนี่ยมีการนำมีดแทงที่หน้าอกแล้วนำร่างเนี่ยไปนอนอยู่บนเตียงเนี่ยนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.สามเสนก็คุมตัวหนุ่มพลทหารที่ก่อเหตุใช้มีด แทงแฟนสาวเนี่ยนะคะมาทำแผนชี้ที่จุดเกิดเหตุแล้วก็เผยพฤติการก่อเหตุที่ต้องบอกว่าเลือดเย็นมากๆค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพนักงานสอบสวนที่สน.สามเสนค่ะก็เข้าติดต่อขอเบิกตัวนะคะนายสุนัยทาแน่นอายุเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้นคุณผู้ชมเป็นผู้ต้องหาในคดีใช้มีดแทงนางสาวเขมฤทัยหรือว่าแอมอายุ 30 ปีนะคะเป็นอดีตแม่บ้านทำความสะอาดที่รัฐสภาซึ่งเป็นแฟนสาวของนายสุนัยเนี่ยนะคะเสียชีวิตค่ะหลังจากที่นำตัวนายสุนัยมาคุมขังไว้ที่สน.ดุสิตในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเพื่อนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ห้องพักอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานครค่ะ ทีนี้พอไปถึงจุดเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สามเสนนะคะได้ควบคุมตัวนายสุนัยไปยังห้องพักเพื่อไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและชี้จุดเกิดเหตุค่ะโดยเริ่มตั้งแต่บริเวณหน้าอาคารอพาร์ตเมนต์นะคะซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหาเดินออกมาหลังจากก่อเหตุ ตามทางเดินถึงห้องริมบันไดชั้น 2 ของอพาร์ตเมนต์ดังกล่าวซึ่งเป็นห้องเกิดเหตุด้วยต้องบอกว่าก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกมาหน้าตาเฉยนะคะเพราะว่ากล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
โดยในระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะผู้ต้องหาให้การว่าช่วงเที่ยงของวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ยได้ไปหาเพื่อนก่อนจะกลับมาที่ห้องในช่วงเย็นเมื่อเข้ามาที่ห้องเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุก็คือตัวนายสุนัยเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเขาไปคว้ามีดซามูไรมีดซามูไรของเขาเนี่ยมันวางอยู่บนหลังตู้เสื้อผ้าค่ะทีนี้พอนำมีดออกมาเนี่ยนะคะขณะนั้นเนี่ยตัวผู้เสียชีวิตหรือว่าคุณแอมเนี่ยนะคะก็คือกำลังยืนทาแป้งอยู่บริเวณหน้าโต๊ะเครื่องแป้งหลังจากนั้นเนี่ย ผู้ก่อเหตุก็คือนายสุนัยจับตัวผู้เสียชีวิตหันมาก่อนจะถกแขนเสื้อแล้วก็นำมีดซามูไรเล่มนั้นนะคะแทงไปที่บริเวณหน้าอก1ครั้งคือคุณผู้ชมนึกถึงสภาพไอ้คำว่ามีดซามูไรเนี่ยมันจะต้องเป็นมีดที่ค่อนข้างมีความยาวเพราะฉะนั้นเขาแทงที่แทง1ครั้งแต่แทงไปที่หน้าอกเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันจะรอดไหมอ่ะคุณอั้น
โอ้โฮโหดเหี้ยม
นะ ใช่หลังจากที่แทงไป1ครั้งก็ประคองผู้เสียชีวิตมานอนลงที่เตียง
ครับ
นะคะก่อนที่จะเก็บมีดเข้าฝักแล้วเอาไปเก็บไว้ที่เดิมนั่นก็คือบนหลังตู้เสื้อผ้านั่นเองนะคะหลังจากนั้นเนี่ยผู้ก่อเหตุก็เข้าไปอาบน้ำก่อนจะเก็บเสื้อผ้าที่จะใช้ไปราชการทหารแล้วเดินออกจากอพาร์ตเมนต์ในช่วงเวลาประมาณ 19:50 น.คนละแวกนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเดินออกมาเนี่ยก็ไม่เห็นร่องรอย ของเลือดหรือว่ามีกลิ่นคาวอะไรออกมาเลยนะเพราะว่าจะมีได้ยังไงอ่ะคุณอั้นก็ในเมื่อเขาเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำอะไรหมดแล้วอ่ะถือว่า
อืม
เหี้ยมอ่ะใจโหดเหี้ยมมากๆนะ
โหดเหี้ยมอำมหิตแล้วก็เยือกเย็น
ใช่คือแทงคนรักตัวเองเสร็จแล้วประคองไปนอนที่เตียงคาดว่าตอนนั้นน่าจะยังไม่เสียชีวิตในทันทีนะคะ
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นตัวเขาเองก็เข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าที่จะไปใช้ในราชการทหารด้วยแล้วก็ออกไปตอนทุ่ม 50นะคะเบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมหลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จสิ้นเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายสุนัยผู้ต้องหาไปสอบสวนเพิ่มเติมค่ะที่สน.สามเสนนะคะโดยผู้ต้องหาเนี่ยก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะปิดปากเงียบสนิทเลยทีเดียวก็คิดว่าคงไม่มีอะไรต้องพูดแล้วล่ะเพราะว่าตอนที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอ่ะก็คงจะอธิบายหมดแล้วว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างทำตรงไหนยังไงนะ
ครับ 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 ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเราดูนะครับหลังจากที่ผู้ก่อเหตุในคดีอาชญากรรม
ค่ะ
ฆ่าคนตายเนี่ยแน่นอนเขาจะต้องค่อนข้างที่จะเยือกเย็น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ทำเหมือนกับไม่มีพิรุธอะไรเกิดขึ้น่
ใช
นะครับแม้กระทั่งในการเดินออกมาจากห้องพักจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้แล้วก็หลบหนีขึ้นไปที่จังหวัดเชียงรายนี่นะครับแล้วก็เบื้องต้นอย่างที่เรารายงานกันไปก็สันนิษฐานว่านะครับคือศพเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
7-10 วัน
อืม
คือค่อนข้างที่จะหลายวันมากๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะก็ต้องบอกนะคะว่าข่าวคราวแบบนี้ที่เป็นแฟนกันแล้วก็ฆ่ากันเสียชีวิตเนี่ยมีให้เห็นบ่อยนะแล้วคนที่กระทำความผิดเหมือนที่คุณอั้นบอกค่อนข้างที่จะเลือดเย็นบางคนใช้วิธีการที่ทารุณโหดร้ายเรียกได้ว่าอำมหิตมากๆในการที่จะฆ่าแฟนของตัวเองเนี่ยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ตอนที่รักกันก็รักกันนะ แต่ทำไมถึงเวลาตัดสินใจถึงได้ฆ่ากันได้เลือดเย็นแบบนี้ แต่สุดท้าย
เนี่ยฮะ อาวุธที่อยู่ในมือเป็นมีดซามูไรอย่างที่บอกก็เล่มยาวพอสมควรแล้วก็กำลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เนี่ยฮะลงไปนอนก็คือประหนึ่งว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นนั่นเอง
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะที่จริงๆแล้วไม่อยากให้มีความรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมเลยค่ะ